สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหนูหญิงจากช่อง Story Warp อีกแล้วนะคะ วันนี้หนูหญิงจะมาสอนทุกคนตัดคลิปง่ายๆ เอาเป็นคลิปสั้นไม่เกิน 1 นาทีก็แล้วกัน แล้วสิ่งที่ใช้ในการตัดวันนี้ก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้เลยค่ะ Samsung A51 เป็นรุ่นที่แบบเก่ามาก แล้วมาดูกันว่าคลิปที่ตัดออกมาตัดได้ไหม สามารถลงได้ไหม จะมาสอนแบบสเต็ปง่ายๆกันก่อนแบบเพื่อที่ให้ทุกคนอะตัดคลิปไม่เป็นแล้ว จะทำยังไงให้ตัดคลิปเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อไม่ดัง มีโทรศัพท์แบบรุ่นแค่เนี้ยมันจะตัดได้ไหมจะลงได้ไหมความละเอียดถึงจะไม่เยอะแต่แบบมันจะได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะลองไปถ่ายคลิปแบบวิวบรรยากาศนู่นนี่นั่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการตัดปะ
Thinking about your love. Too much, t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 oo much.
มาทุกคนได้วิดีโอแล้วเดี๋ยวหนูหญิงจะไปสอนวิธีการตัดนะ โอเคค่ะ เราได้คลิปมา แล้วก็จะเข้าไปตัดแล้ว โทรศัพท์รุ่นนี้สามารถโหลด CapCut ได้นะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูหญิงจะสอนตัดในโปรแกรม CapCut นะคะ อันดับแรกก็เข้ามาที่โปรแกรมคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ ก็เข้าไปดาวน์โหลดใน App Store หรือ Play Store ก่อนนะคะ ในโปรแกรมมาเราก็จะทำการคลิกเข้าไปในโปรแกรมเลยค่ะ
พอเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่เราก็จะคลิกตรงโปรเจกต์ใหม่อ่ะ คลิกเข้าไป แล้วก็จะเด้งมายังหน้าวิดีโอที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ เราก็กดเลือกตามที่ลูกศรหนูหญิงชี้ไว้ให้ เลือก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 ว่าจะใช้วิดีโอไหนบ้าง แล้วก็กดตรงเพิ่ม หลังจากนั้นก็รอโปรแกรม render ให้นิดนึงนะ
ถ้าวันหนึ่งเราหายไป อยากให้รู้ไว้ว่าพยายามที่สุดแล้ว พยายาม
พอ render เสร็จเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เราก็เรียบเรียงคลิปว่าเราจะใช้คลิปไหนตัดส่วนไหนออก วิธีการตัดก็ง่ายๆ ทุกคนวางเคอร์เซอร์ จิ้มไปจิ้มตรงวิดีโอตรงนั้นเลย แล้วก็จะขึ้นกรอบขาวๆอยู่ตรงรอบๆวิดีโอ แล้วเราก็จะทำการลบวิดีโอในส่วนที่เราไม่จำเป็นออกได้เลย
Wow.
หลังจากนั้นเราก็ไล่ดูว่าวิดีโอเรา smooth หรือยัง มีตรงไหนต้องตัดเพิ่มไหม ถ้าไม่มีเราก็ทำการ render ออกมาเลยค่ะ ก่อนที่จะ render ออกมาเราไปเลือกคุณภาพไฟล์ก่อน ความละเอียดหนูหญิงเลือกใช้แบบ 4 4K อัตราส่วนก็เลือกใช้ 60 ดึงสุดดึงสุดทุกอันค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการ render ออกมาได้เลย
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี่สะดุดรักรักมาตอกย้ำได้แต่สบตา มองไปก็อ่อนหวาน มองนานๆยิ่งเข้าที
แต่คลิปนี้ยังไม่จบ จะจบไปแค่นี้จะว้าวได้ยังไงเนาะ เดี๋ยวหนูหญิงจะพาไปใช้แม่แบบ เอาง่ายๆเนาะ การใช้แม่แบบทำยังไงให้ว้าว การใช้แม่แบบสำหรับคนที่ทำวิดีโอไม่ค่อยจะเป็น แนะนำให้ใช้โปรแกรมตรงนี้ตัดออกมาจะว้าวมาก แล้วพี่ๆจะใช้อันไหนสามารถเลือกดูได้เลย แต่ละวิดีโอไม่มีค่าใช้จ่าย เลือกดูจนกว่าจะพอใจว่าวิดีโอไหนจะเข้ากับเรา เมื่อเราได้วิดีโอที่ถูกต้องถูกใจเราแล้วนั้น ก็ทำการใช้แม่แบบนั้นเลย หลังจากคลิกใช้แม่แบบแล้ว โปรแกรมก็จะรันมายังไฟล์ที่เราเก็บไว้ในเครื่อง แล้วไฟล์ที่เราจะเลือกใช้นี้คือเป็นไฟล์ที่เราเพิ่ง render ออกมาตะกี้ที่เราเรียงภาพไว้นะ คลิกตรงถัดไปแล้วก็นั่งรอชิลๆจิบกาแฟรอได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวิดีโอที่เรา render มาตะกี้ เราก็ไล่ดูนะคะว่าเราจะปรับตรงไหนแก้ตรงไหน ถ้าไม่ปรับไม่แก้ก็ทำการ render ออกมาได้เลย
อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร เธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟัง คนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา